มายังมายัง สวัสดีครับ ผมหมูนะครับ Style moo นะครับ นี่ก็จะเป็นหวัดนิดหน่อยเสียงก็เลยแบบแปลกๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดู วิธีการปริ้นงานซับนะครับ มาดูงานซับนะครับ มาดูกันเลย อันนี้เครื่องปริ้นผมกำลังปริ้นอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องปริ้น Epson นะครับ จะเป็น Epson F6070 นะครับนี่ เครื่องกำลังปริ้นอยู่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาโปรแกรม ที่เราวางไฟล์ปริ้นนะครับ อันนี้จะเป็นหน้ากว้าง 60 นะครับ หน้ากว้าง 60 ก็คือจะได้ประมาณกระดาษ A3 กระดาษ A3 1 แผ่น 2 แผ่นวางคู่กันนะครับ อันนี้งานปริ้นก็ประมาณ 5 เมตรนะ เราปริ้นแบบนี้แล้วเราก็จะไป รีดลงเสื้ออีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับอุณหภูมิและเวลาที่ใช้รีดลงเสื้อ โดยมาตรฐานของงานซับก็จะ ถ้าลงผ้า TK ก็ประมาณ190 180 ถึง 190 องศานะครับ แล้วก็เวลาก็จะใช้ประมาณ 35 ถึง 40 วิก็ได้นะครับ ถ้าใช้นานกว่านี้ผ้าอาจจะ เกิดความแข็งได้นะครับ หมึกก็จะใช้เป็นหมึกแท้ของ Epson นะครับ ถ้าใครสนใจ ปริ้น นะครับ ก็สามารถ สอบถามทักแชทเข้ามาได้นะครับ นี่ปริ้นเสร็จแล้ว ปริ้นเสร็จแล้วถ้าผมจะตัดผมก็จะกดตรงนี้นะครับ ก็ กดตรงนี้ กดตัดตรงนี้แล้วก็กดโอเค เครื่องมันก็จะตัดให้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะปริ้นงานต่ออยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ สามารถ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาปริ้นก็คือ A3 นะครับ A3 เท่านี้ A3 แผ่นหนึ่ง10 บาทนะครับ ถ้าเป็น A4 ก็แผ่นละ 5 บาท นะครับ ก็สามารถ สั่งปริ้นได้นะครับ ถ้าใครอยากสนใจทำงานสกรีนแล้วก็ ยังไม่ต้องอยากลงเครื่องปริ้นเองนะครับ เพราะว่าการลงเครื่องปริ้นเองมัน ก็มีต้นทุน อาจจะเพิ่มขึ้น อาจจะใช้เวลาจุกจิกหน่อยนะครับ อย่างเช่น เครื่องเสียเครื่องอะไรเราต้องมาซ่อมเองอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้า จ้างปริ้นมันก็จะอาจจะสะดวกสบายหน่อยนะครับ ปริ้นเสร็จแล้วก็แค่รีดเองนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับปริ้นงานซับนะครับ ถ้าใครสนใจก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ